บ
นะอะไรอะไรก็บิ๊กโจ๊ก ข่าวต่อไปนี้ก็บิ๊กโจ๊กเหมือนกัน
เหรอ
นะถ้าหากว่าไม่ไปร้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยดูเหมือนว่าคดีมันจะไม่คืบ คดีนี้เนี่ยฮะไปร้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยจับได้เลยเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเขาบอกว่ามากกว่าสามร้อยคนมูลค่าความเสียหายในกว่าแปดล้านบาทเนื่องจากว่าถูกเจ้าของทัวร์นะครับออกมาโฆษณาเนี่ยจัดขายซื้อทัวร์นะครับให้คนเนี่ยจะไปเที่ยวโอนเงินไปให้เอาทัวร์ไม่ได้ไปสุดท้ายก็ไปร้องบิ๊กโจ๊กตามจับนะเจ้าของทัวร์ได้ว่าอย่างนั้น นี่นะครับกรณีเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมามีกลุ่มผู้เสียหายได้รวมตัวกันไปร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีถูกเจ้าของบริษัททัวร์ชื่อว่า Happy Trips นะครับหลอกลวงชักชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยซื้อโปรแกรมไปเที่ยวต่างประเทศมีการโฆษณาชวนเชื่อผ่านทางสื่อนะฮะออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ ซึ่งมีบอกว่าใช้ดารานักแสดงนะฮะที่มีชื่อเนี่ยนะฮะร่วมจะบอกว่าเนี่ยเดินทางเพื่อสร้างความเชื่อถือให้กับเนี่ยทีทัวร์ว่าอย่างนั้นแล้วก็ยังจูงใจด้วยการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเมื่อผู้เสียหายนี่หลงเชื่อหลังจากที่จ่ายเงินซื้อทัวร์ไปปรากฏว่าถูกทิ้งฮะถูกทัวร์ทิ้งไม่มีการจัดนำเที่ยวแต่อย่างใดตามที่ตกลงโฆษณาไว้เป็นเหตุให้มีผู้เสียหายมากกว่าสามร้อยยี่สิบคนมูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกว่าเนี่ยมากกว่าเนี่ยแปดล้านบาทล่าสุดเนี่ยตำรวจไปจับได้นะฮะชื่อว่านายสุขสันต์นะเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ดังกล่าวไปจับได้ที่บ้านพักในหมู่ที่ห้าตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนี่เองเขาเลยนำตัวเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนโรงพักคูคตดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งนอกจากคดีของโรงพักคูคตแล้วนะยังมีผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหแจ้งความไว้หลายที่สน.ปทุมวันบางกรวยนนทบุรีนครศรีธรรมราชนี่เขาก็บอกอายัดตัวจากตรงนี้ไปตรงนั้นโอ้โหนี่เขาเรียกว่าอีลุงตุงนางเลย ขณะนี้เขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะฮะส่วนเงินของผู้เสียหายนะฮะที่ได้จ่ายไปก็ปรากฏว่าเนี่ยเงินไม่มีบัญชีไม่มีในบัญชีของนายสุขสันต์แล้ว ตำรวจอ้าวทำไงดีก็จะไล่เส้นทางทางการเงินว่าโอนต่อไปไหนหรือไม่นะครับแล้วก็จะมีการยึดทรัพย์เพื่อนำทรัพย์มาคืนแก่ผู้เสียหายกันต่อไป
ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่บิ๊กโจ๊กนะครับรองผบตรนะฮะบอกว่าหลังจากที่กลุ่มผู้เสียหายได้มายื่นเรื่องขอความเป็นธรรมในเรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้สั่งการให้ตำรวจโรงพักคูคตเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับกับเจ้ากับเจ้าของทัวร์ที่ว่าเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยสามารถจับกุมได้อย่างที่ว่านี้เบื้องต้นก็สั่งให้ท้องที่ที่มีเหตุต่างๆเกิดขึ้นเร่งออกหมายจับและก็นำมาอายัดตัวผู้ต้องหานะครับจนกระทั่งคดีจะถึงที่สุดว่าอย่างนั้นหลังจากนี้ก็บอกว่าอ้าวจะไปตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อตรวจยึดอายัดและก็จะนำมาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป
อืม อืม
ผู้เสียหายนี่นะครับบอกว่าเนี่ยโอ้อย่างนี้ก็โอเคนี่ขอบคุณขอบคุณบิ๊กโจ๊กเลยนาทีนี้อ่ายังไงยังไงก็โจ๊กว่าอย่างนั้นนี่นะครับอ่าถ้าหากว่าไม่มาร้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่มั่นใจว่าคดีจะคืบหรือไม่
ครับ อา
เออ
ไม่รู้จะได้เงินคืนเปล่า เพราะว่าในบัญชีไม่มีเงินเหลือแล้ว
ก็จะไปตรวจสอบเส้นทางที่โอนไป
อา
นะถูกคดีฟอกเงินด้วยฉ้อโกงด้วย
ครับ
เอ๊ะทำไมคนเขาไปร้องบิ๊กโจ๊กจังเลยอ่ะเพราะอะไร
ก็
เป็นผู้วิเศษเหรอตำรวจนายนี้
คือ มีสื่อเนี่ยติดตามทำข่าวอยู่ตลอด
ครับ
เวลาที่ไปร้องบิ๊กโจ๊กแล้วก็เป็นข่าวด้วยก็จะได้ช่วยกัน
เออ
เรียกว่ากระตุ้นนะ
ไม่รู้เลย คดีเล็กคดีน้อยเนี่ยไปถึงบิ๊กโจ๊กนะ
ครับ
เออแล้วมันก็สำเร็จด้วยนะเออแต่ละคดีมีความคืบหน้านะ
คือท่านก็ ทำหน้าที่ในการจี้เลย อย่างเช่นมาจากจังหวัดไหนผู้การจังหวัดโทรหาเลยผู้การไปดูดิไอ้โรงพักนั้นน่ะเออ
อ่า อ่าไม่ไม่ไม่คือว่าคือถ้าคดีไม่ถึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลยนี่นี่คือประเด็นผมอยากจะถาม ต้องต้องให้บิ๊กโจ๊กจี้อย่างเดียวถึงคดีมันจะคืบใช่ไหม
คิวยาวมั้งพี่
เหรอ
คดีเกิดขึ้นทุกวัน
คิวอะไรอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่อะไรแล้วก็บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กอื่นๆเนี่ย ยังไง
บิ๊กอื่นก็ทำงาน
อ่า
บางทีอาจจะแบบไม่ได้ออกสื่อแต่ท่านก็อาจจะทำงานแบบทุกวัน
<chuckles>
อืม
อืม
เราก็ไม่ทราบ นะ
เขาอาจแบ่งหน้าที่กันรับงาน
พี่ต้องไปดูใน Facebook ส่วนตัวท่านท่านจะโพสต์เรื่องการทำงาน
ครับ
แต่สื่อไม่นำเสนอบางท่านนะ
อืม
แต่พอไปดูใน Facebook อ๋อก็ทำงานอยู่นี่เออ แต่ว่าพอถ้าเป็นบิ๊กโจ๊กเนี่ยสื่อจะนำเสนอเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าท่านก็แบบเข้าถึงง่ายไง บางทีก็ให้สัมภาษณ์ได้ตลอด
อืม
เอาไมค์จิ้มปุ๊บท่านพูดเลยแต่บางท่านเนี่ย
ค่ะ
ท่านครับขอสัมภาษณ์หน่อยตอนนี้ผมยังไม่สะดวกตอนนี้ยังข้อมูลยังไม่มียังไม่ให้ข้อมูลเพราะว่าเดี๋ยวเสียรูปคดีอะไรเงี้ยคือเข้าถึงยากบางทีสื่อก็เลยแบบไม่อยากจะถามเยอะแล้วไปบิ๊กโจ๊กดีกว่า
อืม ครับ
ไปหาบิ๊กโจ๊กโทรปุ๊บ พูดตลอดใช่ไหมเออ
ค่ะ